โทษนะโมพุทธายาอ้าวเลิกงานงามดี
ผมใจแล้วก็หิวเขาวันนี้เอาเอา
เอาซอยเอา
เอา
ไป
หนึ่ง
ไป
เอา เออมา เออ เอา เอา มามามา เออ เราตะบู โอ้พี่น้องผมพร้อมจะนอนเนาะ เออใช่เออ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  เออ
เออให้ตรงให้ตรงใช้อยู่
ยายออกไปได้แล้วยายเดี๋ยวมันลง
เอาเอาขึ้นเลยป่ะครับที่ไหน
สายไฟแล้วหามเลยเนี่ย เดี๋ยวมาไฟได้เก็บเลย มีไฟได้เลย เป็นไงแบบ อะไร ผู้เฒ่าละ เอา เอาไปเนี่ย เอาเออเออ เออ เย็ด
สองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่ง
ไปเยอะแล้วน้ำไป
ยกเลยยกเลย
ยายเลยยายยายปล่อยได้แล้วยายปล่อยได้แล้ว
ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยสูงสูง ระวัง ปักมือเลย
มา
แม่มาแม่ตัวเดียวเอาเจ้าเจ้าดันขึ้นไปจะไปเอาไม่
ไม่เป็นนุ่มตอน
ถอดไม้นั่นออกเลย
เอาเกมไม้นี่ออกเกม ว่าคนเหยียบอยู่ ไปเหยียบไป ไปดันไปเสียบหลังเลย เสียบไปไม้เลย
นี่ทั้งเวทขวานที
จะเผาไฟได้จะเผาไฟได้ เขาดันกันเอาไหม โอ้พระอาจารย์เด็ก โอ้ยเหยียบ
ก่อนมากันไหนหน่อยก่อนมากันนะ ดันมาทางไหน
ไม่มันเริ่มแม่เรามันเริ่ม
ท่านเอาขึ้นมา เหยียบแล้ววันหาหมองมันแข็งแล้วย่างวันออกให้มันไม่มันแข็งอ่ะ อ๋อ
มาทางปีนะปั๊ม